ก็มีใครรู้เนี่ย พระแปดพระหงส์พรแปดประการนี่นะ
ครับ
พระหงส์เรามีชนะทุกอย่าง ทุกข้อ พระหงส์พระหงส์เราจะไม่มี ชนะช้างชนะลิงชนะ พระองคุลิมาเนี่ยชนะหมด ชนะทุกข้อมีแต่ชนะทั้งนั้นเลย
ครับหลวงปู่
พระหงส์ พอก็พรแปดประการ พรเจ็ดประการนี่วัตโกนี่เจ็ดประการ อันนั้นก็พระหงส์เนี่ยมันพรแปดประการ ชนะทุกข้อไม่มีแพ้ใจได้ทุกอัน
หลวงหลวงปู่บิณฑบาตเนี่ยหลวงปู่ให้พรข้อใดขอรับ
มันมันมันทุกอย่างมันได้ขอให้พรเนี่ยมันยถาสพีเนี่ย ถ้าเขามีน้ำต้องว่ายถา
อ๋อ ครับ
ถ้ามีไม่มีน้ำแล้วก็อภิวาทนาสีลินีจัง
ครับ
ที่มีน้ำแล้วก็ให้คนตายด้วย
อ๋อครับผม
อ่า
ครับ
ก็ต้องยถาให้เขา
ครับ
ถ้าไม่มีน้ำก็อภิวาทนาสีลินีจัง เออให้เขา ได้ของเขา ก็เหมือนไปกินข้าวเจ๊กกันแล้วกินแล้วก็เจ๋งจังนะ
ครับ แฟน เอาอะไรมาถวายหลวงปู่
วันนี้เตรียมไม่ทันเลย
อาบน้ำเสร็จเพิ่งมา
อาบน้ำเสร็จไม่ไหวค่ะร้อนค่ะหลวงปู่
คิดว่าหลวงปู่ไม่มาแล้ว
ร้อนเลยรีบกลับไปอาบน้ำ
ธรรมดาคุณพ่อจะเข้าห้องแล้วเรียกไฟดับ
ไฟดับก็เลยต้องออกมา
เดี๋ยว
ต้องพาออกมา
อ๋อเขาทำไฟอยู่
จะมาแล้วก็ไม่ถึงแล้ว เดี๋ยวมีคนมาเอากลับไป เอาเรื่องแจมเปล่านะ
ครับ
อ่าหมูแจ
เอามาครับโยมขอนี่ครับ ขังก็ ตรงนี้ขาดไม่ได้ขัง
ไม่มีใครมาแล้วเดินแบบแบบนี้แหละ
โอ้ตาหลวงพ่อดี
ถ้าเข้าไปตอนนี้ก็ไม่ไม่มีพัดลมไม่